เริ่มกลับมาพูดคุยมากขึ้น เริ่มกลับมาฟังเขามากขึ้นแล้ว
จริงๆมาในวันนี้ก็รู้สึกว่าได้เรียนรู้ skill การมี empathy กับคนอื่นแล้วกันค่ะเพราะรู้สึกว่าการฟังเนี่ยมันพอเราได้มารับ role ของการเป็นผู้เล่าเองแล้วเวลามีคนไม่สนใจเราอะเราได้รับความรู้สึกนั้นว่ามันรู้สึกยังไงมันรู้สึกแย่แค่ไหนบางทีเราละเลยโดยเฉพาะคนใกล้ตัวค่ะมันสำคัญเรื่องการฟังกับ relationship อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นสิ่งที่จะนำไปปรับใช้ค่ะ
กิจกรรมในครั้งนี้ที่ได้นะคะ เราก็ได้รับรู้ทั้งด้านในการเป็นผู้ฟังแล้วก็การเป็นผู้พูดค่ะ เราควรที่จะพูดยังไงให้ผู้ฟังที่จะสนใจเราด้วยรวมถึงการที่เราจะรับฟังความคิดตัวเองด้วยค่ะ ว่าเราควรจะฟังยังไงให้เราได้ยินเสียงความคิดตัวเองชัดเจนมากขึ้นค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนให้มากิจกรรมครั้งนี้มากๆเลยค่ะ เพราะว่าส่วนตัวก็มาเป็นครั้งที่3แล้วเหมือนกัน
การมาร่วมกิจกรรมนี้เป็นครั้งที่2ของเราแล้วแล้วรู้สึกว่าจากครั้งแรกมาถึงครั้งนี้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราได้ประสบการณ์แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ เพราะว่าบางคนเนี่ยเราไม่เคยเจอเลยเนาะเหมือนเรามาแบบมาแชร์ความรู้สึกมาการฟังเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากเนาะก็คือเราสามารถไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้
บางครั้งอะความสุขมันอยู่รอบตัวแต่เรามองไม่เห็นเราอาจจะต้องไปตามหา
นอกจากเราจะได้ประโยชน์จากคนอื่นแล้วอะค่ะ เรารู้สึกว่าเราก็เป็นประโยชน์ด้วยเหมือนกัน
มี story กับเรามาก่อน แล้วเราก็ได้ฝึกพูดฝึกฟัง